เอาอันนี้คือหนุบๆอยู่พ่อใหญ่นี่ ปลาเข็งต้นโอ้ตัวใหญ่ต้นพ่อใหญ่
เนี่ย ปลาเข็งอีหลี
โอ้ ก็มีแต่ปลาเข็งแต่โอ้ยตัวปลาเข็งพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เลย
พูดพี่น้อง เป็นเอาดิ
ตัวปลาเข็ง
เบิ่งแผงหลังมันพุ่นน่ะ <laughs> กากซากอยู่พุ่นน่ะ เขาว่ามาโปะถึง เฮีย น้อง
ป้าพ่อใหญ่ได้เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
เป็นจังซี่ล่ะครับผมไปใส่เบ็ดมาพุ่นน่ะเบิ่งปลาเข็งนะ
พี่น้องเบิ่งตัวปลาเข็ง
มื้อนี้อั่น พอหำขึ้นมาพอดีเลยพอหำมันโห เห็นตาเป็นงูพ่อจังว่ามันหนีมาแล้วว่านะว่า
มื้อเช้าปลาขึ้นหมู่เนาะ
นี่แหละครับการเฮาไปใส่เบ็ดใส่กลางอะไรก็บ่ถือว่าสิได้หลงหลายๆหยัง
ตัวปลาเข็ง
คันเฮาสิปนมันก็หลายโพด
จ้ะ ได้ปลาเข็งได้ปลา
บัดนี้เฮาเลยว่าสิต้มครับผม
ดุก ปลาดุกได้กบน้ำเนาะพ่อใหญ่ก็ปะยามเทมา
ต้มส้ม กบกินเบ็ดแต่
ยามเที่ยวสองเนาะพ่อใหญ่กลับขึ้นมานะจ้ะ
หัวเนาะ อันนี้ใบขามเด้อครับ ใบขามหน่อยอ่อนคันบ่สมเฮาก็ใส่มะนาวจักหน่อย
พ่อใหญ่
เพราะว่า
ถ้าเอานี่
มดแดงหนานี่มันก็บ่ค่อยจะมีปานใดเด้อครับเพราะว่ามันสิเป็นแม่เปี้ยงเป็นหยังเป็น
งมน้ำ
ตัวใหม่เขาสิพร้อมที่สิ ฮอดปีหน้านะครับ นี่ครับต้มปลาเข็งเด้อ
ต้มปลาเข็งจ้ะ
คันผู้ใดมากินตัวก็กินตัวผู้ใดบ่มากินตัวก็สดน้ำโกโกคือหั่นล่ะเอา
จ้ะ ต้องหันเอาอันยอดขามใส่แล้วยานนั้น
ยันบ่คัก
ยานผสมเนาะพี่น้องบัดนี้ไปแย่ได้ใต้ขึ้นมากันนะพ่อใหญ่
จังมันกัดเจ้าของคักซะบัดนี้เห็นบ่
มีแม่เป้งจ้ะได้แม่เป้งเนาะพ่อใหญ่
โอ้
เป็นแม่เป้งแล้ว
อันนี้เขาสิใส่ต้มปลาดิครับบัด
โอ้เดือดพอดีพ่อใหญ่
นี่ เขาเอิ้นว่าโพะถึง
พ่อบ่เนาะพ่อใหญ่ขึ้นหน่อย แง่หั่งเดียว
พ่อก็สั่งแล้วมันกัดเจ้าเนาะ มดแดงกัดคนนี่มันธรรมดานี่มดแดงนี่ นึกว่ากัดลูกเดียว นี่ครับใส่เข้าไป โอ้ย ยิ่งกัดยิ่งแซ่บ แต่ผมก็บ่อยากให้แง่ปานใดดอกเราลอยไปแง่ ผมเอาเลี้ยงไว้ดิพี่น้องเอ้ย
อย่างใดมาใส่ต้มปลานี่เนาะคือแซ่บ
เลี้ยงไว้ตัวเลี้ยงไว้อยู่กันต้นบักกันม่วงเจ้าของ ซุมื้อนี่เขาเจ้าว่าไปแง่หม้องใดก็บ่มีดิ เพราะว่า เขาเจ้าเอาแป้งไปใส่ บัดนี้ พอแง่ออกไปปุ๊บ มดแดงตาบอดบ่เห็นหุ่งเห็น หยังหยังบัดนี้มาเห็นอยู่ข้างของเฮาว่าเขาเจ้าก็อยากแง่อยู่แต่ว่าผมว่าโอ้อย่าไปแง่เด้อซั่นว่า ว่าเราก็เอาไว้เลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้บัดเที่ยมันล้มมันตาย น้ำแล้งน้ำฝนผมก็มีน้ำมีท่าให้กินอยู่มัน ไอ้จังซี่ล่ะครับ นี่ แม่ท้องเราต้มหมด
ตาแซ่บบ่
ต้มมดแดงใส่อันปลาเข็งไงให้เราซิมเอาเด้อ
เป็นตะไคร้ผ่า ปรุงแล้วเนาะพ่อใหญ่บัดนี้ น้ำเหลืองฮ่วยๆเลยพี่น้อง โอ้เป็นไดพ่อใหญ่ ตั้งอะ
เสียบแล้วพอเลย
จ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุคนสุคนจ้า แนวกินแล้วเนาะพ่อใหญ่บางอู้แบบพี่น้อง ต้มปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ โอ้ยพ่อใหญ่ปอ มันไข่บ่พ่อใหญ่เบิ่งกัน
ปานานี่มันไข่ออกดี
ไข่ออกแล้ว
เนี่ยมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมมาเลย
อัน
จังซี่ล่ะเฮา
ใส่อันนั้นเนาะพ่อใหญ่ใส่แม่เป้งใส่หมดแดงจ้ะ
เดียงก็ใส่ ไปขามก็ใส่ในท้องเราเป็นแง่กัดกันบ่สันท้องมือกับมันเปลี่ยน มากับมากินข้าวกินน้ำกัน จังซี่ล่ะ ว่าเฮาไปหาก็ต้องได้จังซี่ล่ะบ่แม่นว่าลางเที่ยก็ได้น้อยลางเที่ยก็ได้หลาย มาครับ จริงเด้อครับ โอ้ คันได้น้อยเฮาก็สิป่น อันนี้มันได้หลายโพดมันป่นก็บ่ได้
เออนั่นเด้ไข่พ่อใหญ่
ไข่ตัวนี้ไหม ไข่ปลา
ไข่ปลาเข็งมันแซ่บเด้
เข็ง ไม่ต้องกินละเรามากินไข่ มันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันกินยังมันกินได้หรอก
แจ่วไข่ ใส่แจ่วตำแซ่บ ตัดแจ่วลง
ปาด
มันพี่น้อง อืม เอาวางไว้ ปั๊บหาแม่เป่งก็เรียกไปนักตัวเนาะบัดนี้ แม่เป่ง
โอ้ นี่แหละครับปลาธรรมชาติบ้านเนาะ บัดนี้จักมันสิกินบ่กินได้บาด มันขึ้นหนีบ่ได้บาด เติบตาบเติบตาบกันไป คนละสิ่งละอย่างได้บัดนี้ แล้วมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้นะครับพอได้อยู่ได้กินไป แต่ว่ามื้ออื่นนี่ คิดว่าบ่ได้หรอก เพราะว่าปลาขึ้นแล้วเด้ โอ้ย
แม่เป่งเนี่ย
จะเป็นสวดแซ่บซั่นซะ สวดแซ่บๆมาลูกหลานเด้อ ทุกผู้ทุกคนบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมากินข้าวกินน้ำกัน มื้อนี้เฮาก็หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮา ลูกหลานเฮา หรือว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยากทกเบ็ดทกหยังก็มาลูกมา
น่าบ่ได้โควิดไปไง
โควิดเนาะบัดนี้เนาะ
เออเอิ้นมัน
โควิดโควิด คือเป็นซั่นหึ ก็
โอ้เดียว
เรื่องวิดโควิดก็ยังแล้วก็จัง ค่อยไปค่อยมาหากันเด้อครับเด้อ เฮีย น้อง ออด หลังซ้ายสิเนาะมันเคยตีไปดีๆเนาะ ตาบตาบตาบพ่อแลนมานี่ละเอาเนื้อปิดปากไปดีดี มันจะขอไปใกล้ดอกย่านติดโควิดนำกันมันว่าดีนั่นก็ได้ พอป่าว่าน้องมันกับพอได้อยู่ได้กินอยู่ที่ครับเด้อ ฮอดปีหน้าเนี่ยโอ้ยหังสิจังสักเรื่องล่ะ ประเทศลูกหลานมาตีเบ็ดตีหยังน้ำฟังน้องถมน้ำบาดดูนี่บ่ได้ปูได้ปลานี่ นี่ปอมสิไปดังไฟไว้ทาสิไปดังไฟไว้ ให้จี้ให้เผากินตัว กินตำหุ่งไปตัว
ปลาคอไข่ครับ ตัวหน่อยไม่เลย
ปลาหนานี่ไข่หมดนี่แม่บ่ธรรมดาดิปลาหนานี่ ถึงที่ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้าง เพราะว่าปลาหนานี่นี่สิเป็นปลาไข่แต่ว่าฤดูวางไข่
เอ้ยเอาน้ำอีกบ่ เอาอีกบ่น้ำ
บ่ละ
แม่ปิงมันคือกันกับอัน เข้ากันกับอันใบนี่เขียวๆแล้วหาบ่เห็นเลยนี่เห็นแล้ว
เนี่ย
เห็นไหมพ่อใหญ่
มันยังคัก
แม่เป่ง
กินข้าวกินน้ำต้องซดน้ำโกโก้
ก็มีแห้งของ
พระเจ้าจังดีใจ
พี่ตัวปลาเค็งตัวบักใหญ่โอ้พ่อใหญ่ปอมพี่
กินน้ำอีก
นี่ฮอด แม่เป้ง
เนี่ย เอาดู แต่เพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็อยากกินข้าวกินน้ำนำกันดิ คนเฮานี่ กินข้าวนี่ต้องซดน้ำต้มน้ำส้มแซ่บๆเด้อก็ครับ เนี่ย คันอยากกินป่นก็จังกินป่น อยากกินต้มก็จังกินต้ม ต้มนี่ผักอีตู่ใส่หลายเลย มันยังแซ่บ แก้คาวได้ โน่น บ่แม่นว่า เอาเข้าไปกันกิน เพิ่นก็บ่กินแหล้วบ่อยากเนาะ ต้มไก่ติ ไก่จืดติ
นี่ก็
ไปซั่นดิ
โอ้กลางเลยตาบ่เห็นหุ่ง
กันปลาบ้านเฮาอยู่ทุ่งอยู่ท่า ไปคาดให้คาดนาได้ปูได้ปลามาตัวหนึ่งสองตัวได้เขียดโม่หักสักขา เอาใส่ไว้ถุงผ้ากลับขึ้นมา ไปป่น จักบัดบักพริกบักเขียมาลวกกินใส่กันมื้อนี้โอ้ยจะมาแซ่บหลายพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้คันว่าอยากหยังก็สั่งเอามันก็บ่แม่นเฮาบ่ได้หาโดยตรง คันหาโดยตรงนี่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ว่ารถผมขึ้นกันแท้บ่แล้ว แล่นขึ้นกันแท้เลย ค่าไรหุบกบ เพราะว่าตะกี้เขาเจ้าว่า แม่เราว่า ปลาหน้านี่ ปลาเข็งที่แซ่บหลายที่สุด คือว่าปลาเข็งไข่ ป่นแล้วกินกับผักกะเดา ผักกะเดานี่บ่แม่นดอกเด้ครับบัดนี้ เป็นต้น เป็นยอดอ่อน จึงแซ่บ ครับผมมื้อนี้ก็ ไปหาอยู่หากินซี่แหละครับ เฮาได้หยังก็มาเฮ็ดอยู่กินอยู่สัตว์นี่แหละทั้งป่นทั้งต้มทั้งแกง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคนคือเจ้า ก็เฮ็ดให้นากันกับเฮาล่ะ คือคนชาวนา ไปจังไดก็ต้องหากิน คันมีกบก็กินกบมีเขียดก็กินเขียด ไปคาดให้คาดนาใส่เฮา จับได้ ก็ได้คันจับบ่ได้ก็คือ แพร่พันธุ์ออกไปอีก ก็สำหรับมื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ผมก็ไป ใส่เบ็ดใส่หยังก็ได้ปลาเข็งปลาคอนี่ก็น้อยครับผม นี่คือเขาเอิ้นว่าหากินแบบธรรมชาติ ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ หรือว่าไปทำการทำงาน หรือว่าไปทางกวางทางไกล ก็ให้มีความตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับ การไปกันมาให้ฮอดพี่ฮอดน้องหรือว่าฮอดพ่อฮอดแม่ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกผู้ทุกคนว่าให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ พ่อบอมถิ่นฐานบ้านเกิดก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ